ตั้งใจให้ดีมา เรื่องเราต้องมี
อดทนไว้นะลูก อดทนไว้นะ เข้มแข็งนะลูก แม่ต้องเป็นกำลังใจให้ แม่ต้องเป็นกำลังใจ
ก็จะเข้า คลิปก่อน เอ้า ไปถึงไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้ไปปิดพัดลมพี่น้องเอ้ย อ่ะ ต่อโหลดลักษณะ มาเด้อ กินกับลาบจ้า แล้วก็มีหอมแดงหัวหน่อยๆ <laughs> โอ้ยเจ็บคอ <coughs> เสียงยังแหบๆอยู่ ที่จริงมันต้องกินข้าวต้มเนาะ แต่ว่าบ่อยาก บ่อยากข้าวต้ม แถมยังไม่เอาแคบหมูมากินอีก บ่ได้ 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 กินไม่ได้ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ กับลาบหมูพี่น้องป้องปาย ลาบหมูเนี่ย ข้อยเฮ็ดเอาเอง โอ๊ย มาฮ้อนแท้ มาเด้อ มาเด้อ ผักก็ถึงมันก็ลอง ผักอีหยังหรอก เขาจะเอาเอง อันนี้ว่าจะซื้อมากินกับตำบักหุ่ง ปรากฏว่า ขี้คร้านตำบักหุ่ง เฮ็ดลาบแล้ว บ้านหมู่เจ้าฮ้อนบ่พี่น้อง ตอนนี้ขอยบ่ทันเบิดเลย กระเทียม กระเทียมญี่ปุ่นบ่ หรือต้นหอมญี่ปุ่น กินกับลาบก็แซ่บ กัดพริกไปเม็ดนึงมาหั่น เผ็ดอะ ฮ้อนแฮง เมื่อวานฝนตกตั้งแต่ 10 โมง ฮอดบ่าย 2 มื้อนี้แดดออกแต่ 7 โมง ฮ้อนครับ ไปเด้อพี่น้อง ข่อยฮ้อน โอ้ ข่อยเผ็ด กินบักพริกไปเม็ดซ้ำนี่ เม็ดหนึ่ง ลมออกหู บ่ไหว บ่ไหว นี่ค่ะ